สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ คลิปสุดไวรัลจากผู้ใช้ TikTok นะครับที่มีชื่อว่านารินาถยัมมี่ เจ้าของร้านสินอร่อย ที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์โดยในคลิปนะครับจะเป็นภาพวาดตัวละครยักษ์ในวรรณคดีไทย ซึ่งมีสีสันสะดุดตา และใช้เวลาวาดนานกว่า 13 ชั่วโมง โดยผลงานชิ้นนี้นะครับมีลูกค้าถูกใจจนยอมควักเงินจ่ายนะครับให้ถึงหลักหมื่น และคลิปนี้นะครับมียอดผู้ชมกว่า 3.5 ล้านคน ด้านชาวเน็ตนะครับก็ต่างบอกว่าสวย สวยจนไม่กล้ากิน ขอเอาไปใส่กรอบเก็บไว้เลยดีกว่า แหมสวยจริงๆนะครับ จากที่ผมดูภาพเห็นแล้วก็ไม่กล้ากินเลย เมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ เวลา 5:20 น.ทีมงานของพรรคพลังประชารัฐนครสวรรค์เขตที่ 5 ได้ถ่ายคลิปรถกระบะสีดำนะครับ ที่เข้ามาจอดและทำลายป้ายหาเสียง โดยการขับรถชนนะครับ และเหยียบทับป้าย ก่อนจะหลบหนีไป ทางทีมงานนะครับ จึงได้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ จนสามารถจับตัวผู้ก่อเหตุได้ โดยขณะจับกุมตัวนะครับ ผู้ก่อเหตุได้บอกเพียงว่าไม่ชอบพรรคนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ จึงได้ประสานญาติให้มารับตัว จนทราบว่าชายดังกล่าวนะครับ เมื่อดื่มเหล้าเข้าไปแล้ว มักจะเกิดอาการคลุ้มคลั่ง และฝังใจกับพรรคนี้ เมื่อเขาเห็นป้ายนะครับ เขาก็เลยขับรถพุ่งชน จนทำให้เกิดความเสียหาย อัปเดตยอดเงินบริจาคซีเกม 2023 ภายหลังประเทศกัมพูชานะครับ เตรียมเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ 32 ระหว่างวันที่ 5 ถึง 17 พฤษภาคม โดยกัมพูชานะครับได้สร้างปรากฏการณ์ต่างๆ มากมาย รวมถึงเปิดช่องทางสำหรับรับบริจาคให้กับนักกีฬาอีกด้วย โดยได้ระบุข้อความไว้ประมาณว่า นักกีฬาไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้โดยลำพัง พวกเขาต้องการกำลังใจจากคนชาติเดียวกัน โดยคุณสามารถมอบอำนาจให้นักกีฬากัมพูชาด้วยการบริจาคเงิน ซึ่งนับตั้งแต่วันนั้นนะครับจนถึงวันนี้เป้าหมายที่กัมพูชาเขาได้วางไว้นะครับก็คือยอด 34 ล้านบาท แต่ยอดปัจจุบันที่ได้มานะครับ 228,310 บาทเท่านั้นเอง ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กัมพูชาด้วยนะครับ ให้บรรลุตามเป้าหมาย 34 ล้าน สู้ๆครับ ขนส่งชวนเจ้าของรถตรวจเช็คสภาพรถฟรีก่อนเดินทางช่วงสงกรานต์ กรมขนส่งทางบกเชิญชวนเจ้าของรถตรวจเช็คสภาพรถฟรีกว่า 20 รายการ ให้พร้อมก่อนเดินทางช่วงสงกรานต์ภายใต้กิจกรรม ตรวจรถฟรี ขับขี่ปลอดภัย ณ ศูนย์บริการของภาคีเครือข่ายภาครัฐ และเอกชนทั่วประเทศที่มีป้ายประชาสัมพันธ์ ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ 15 เมษายน นายจิรุตวิสารจิต อธิบดีกรมขนส่งทางบก ได้เปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์คาดว่าประชาชนจะเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือไปท่องเที่ยวกันเยอะ และใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมาก จึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้น เพื่อให้ประชาชนใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างปลอดภัย มากันที่ข่าวต่างประเทศนะครับ รวยหนักจีนพบแหล่งทอง ให้ผลผลิต 2,000 ตัน นาน 20 ปี สำนักข่าวต่างประเทศรายงาน สำนักงานธรณีวิทยา และทรัพยากรธรณีมณฑลฉางตง ได้พบแหล่งทองคำนะครับที่มีมูลค่าตลาดประมาณ 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในชนบทในมณฑลซานตง ทางตะวันออกของจีน ซึ่งแหล่งทองคำนี้นะครับมีขนาดใหญ่ และยังมีลักษณะง่ายนะครับต่อการขุดเหมืองอีกด้วย ในเบื้องต้นนะครับทางการจีนประเมินว่าแหล่งแร่ดังกล่าวนะครับจะสามารถผลิตทองคำได้ปีละ 2,000 ตัน เป็นเวลานานกว่า 20 ปี ทั้งนี้นะครับตลอด 4 ทศวรรษที่ผ่านมามณฑลซานตง อุดมไปด้วยทรัพยากรทองคำโดยมีผลผลิตมากกว่าพื้นที่มณฑลอื่นๆ ทั่วทั้งจีน จรวดที่ทำจากเครื่องพิมพ์3มิติลำแรกของโลก บริษัทสตาร์ทอัพ Relativity Space ได้ทำการส่งจรวดจากเครื่องพิมพ์3มิติตัวแรกของโลก ไปยังสถานีอวกาศในวันพุธที่ผ่านมา ถึงแม้จะประสบปัญหาเครื่องยนต์นะครับหลังจากการยิง และเดินทางไปไม่ถึงวงโคจรก็ตาม ซึ่งจรวดลำนี้นะครับมีความยาว 33.5 เมตร และเส้นรอบวง 2.2 เมตร โดยจรวดลำนี้นะครับได้ถูกสร้างขึ้นจากโลหะผสมที่พิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์ 3 มิติประมาณ 85% นะครับ ซึ่งทางบริษัทนะครับก็ได้ระบุอีกว่าในอนาคตที่จะถึงนี้นะครับมีเป้าหมายที่จะสร้างจรวด ซึ่งทำมาจากเครื่องพิมพ์ 3 มิติถึง 95% อีกหน่อยทุกอย่างก็คงใช้เครื่องพิมพ์ 3 มิติหมดอะครับในอนาคตดูแล้ว ฝรั่งเศสโกลาหล ประชาชนประท้วงรุนแรงทั่วประเทศ ประชาชนชาวฝรั่งเศสนะครับมากกว่า 1 ล้านคน ได้ออกมาร่วมประท้วงการขยายอายุเกษียณนะครับจาก 62 เป็น 64 ปี ของรัฐบาลภายใต้การนำของประธานาธิบดีมาคอง โดยในพื้นที่นะครับได้เกิดเหตุความรุนแรงขึ้น จนถึงขั้นเผาอาคาร และสถานที่สำคัญเป็นจำนวนมาก ซึ่งนั่นนะครับก็รวมถึงศาลากลางเมืองบอกโดอีกด้วย ทั้งนี้นะครับสภาพแรงงานยังประกาศนัดหยุดงานทั่วประเทศ และรวมตัวกันประท้วงอีกครั้ง ในวันอังคารที่ 28 มีนาคมนี้ ม้าลายหลุดสวนสัตว์วิ่งป่วนถนนกลางกรุงโซล สื่อท้องถิ่นในกรุงโซลนะครับได้รายงานว่ามีม้าลายนะครับเพศผู้ที่มีชื่อว่าเจ้าเซโล ที่เกิดในสวนสัตว์ของกรุงโซลนะครับเมื่อปี 2564 ได้พังรั้วไม้ออกมานะครับแล้ววิ่งไปตามถนนเข้าไปในเขตชุมชน จนประชาชนนะครับต่างก็พากันออกมาดู ด้วยความมึนงงนะครับว่าม้าลายตัวนี้มาจากไหน โดยเจ้าหน้าที่สวนสัตว์นะครับได้ใช้เวลาตามจับมันนานกว่า 3 ชั่วโมง ก่อนที่จะได้โอกาสนะครับยิงยาสลบใส่มัน แล้วพามันกลับส่งคืนสวนสัตว์อย่างปลอดภัย โชคยังดีนะครับที่ในเหตุการณ์นี้ไม่มีรายงานทรัพย์สินเสียหาย และไม่มีใครได้รับอันตราย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพธขุนวังและทีมงานจับกังข่าว ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand